วันนี้เรามาลุยกันในข้อสอบ NETSAT ปี 66 รอบที่ 2 เป็นในเรื่องการแก้อสมการ ซึ่งพี่จะบอกว่าแนวการแก้อสมการเนี่ยออกทุกปี เดี๋ยวไปดูหลักการทำที่มันใช้แก้ได้ทุกข้อกันว่าทำยังไงไป ข้อใดคือคำตอบของอสมการ ทีนี้ คำว่าแก้อสมการเนี่ยเราต้องสังเกตเครื่องหมายของการแก้อสมการนะมันก็จะเป็นพวกมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ ก็คือพวกนี้คือการแก้อสมการ ซึ่งขั้นตอนแรกน้องจดตามพี่เองนะ เราจะให้ด้านขวาเป็น0ซึ่ง มันย้ายให้เราเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเราจบแล้ว ให้ด้านขวาเป็นเลข0แบบนี้ ขั้นตอนที่2เราจะแยกตัวประกอบไอ้ก้อนด้านซ้ายคำว่าแยกตัวประกอบคือเป็นวงเล็บวงเล็บคูณกัน อันนี้คือขั้นตอน2กันนะ แบบนี้ ทีนี้น้องก็ต้องมาแยกตัวประกอบ ซึ่งวิธีการทำก็คือ พี่จะต้องดูข้างหน้าก่อนว่า ใครที่มันคูณกันได้ 2x กำลัง2ที่แน่ๆมันจะต้องเป็น x กับ x แต่คนหนึ่งจะต้องมี2เพราะ 2x กับ x จะได้ 2x กำลัง2อย่างนี้น้องรู้เรื่องตามพี่เนาะ มันจะต้องเป็น 2x กับ x เพราะว่า2คนนี้คูณกันได้ 2x กำลัง2เสร็จแล้วข้างหลังเนี่ยเป็น 35 น้องจะต้องแยก2คนนี้ไอที่พี่ไฮไลท์สีส้มนะ ว่าใครคูณกันแล้วได้ 35ทันไหมใครที่มันคูณที่พี่นึกออกพี่นึก7กับ5แต่พี่ขอลองเขียนก่อนนะ พี่นึก7กับ5เป็น7กับ5เพราะว่าได้35และพี่มองว่าไอ้2คนเนี้ย มันจะต้องติดลบด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไกลคูณกันใกล้คูณใกล้แล้วมาเช็คว่าได้ตัวตรงกลางไหมเนี่ยตัวตรงกลางมันเป็นลบไงทีนี้ต่อนะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าไอ้ที่เราแยกมาถูกหรือผิดพี่มีวิธีเช็คง่ายๆให้น้องใช้สูตรไกลคูณกันนี่คือไกลคูณไกล 2x คูณลบ5ได้ลบ 10x และน้องก็ไปบวกกับใกล้คูณใกล้นี่คือใกล้คูณใกล้ บวกกับลบ 7x ซึ่งมันได้ลบ 17x แสดงว่าแบบนี้ผิดเพราะว่ามันไม่เท่ากับตัวตรงกลางถ้าถูกอ่ะมันจะต้องได้ลบ 19x เป๊ะเท่าตัวตรงกลางอันนี้คือวิธีเช็คนะว่าเราแยกถูกหรือแยกผิดแสดงว่าไอ้ที่พี่ทำตอนเนี้ยพี่ผิด มันเหมือนเป็นการลองอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติเรายังไม่ชินโจทย์แนวนี้เนี่ยเราก็ต้องทดลองไปก่อน7 5 5 7ก็สลับกันไปมา อ่านไหมแต่พอเราทำไป10ข้อ20ข้อ30ข้อเดี๋ยวเราจะเริ่มคล่องแบบมองเลขแล้วไกลคูณกันใกล้คูณใกล้ในใจแล้วตอบได้เลยแต่ว่ามันจะต้องแบบทำไปเรื่อยๆ10ข้อ20ข้อเดี๋ยวเราจะเซียนเองเนาะ แสดงว่าแบบนี้พี่ผิด ทีนี้เมื่อกี้พี่ใช้ใครนะ7กับ5พี่ก็ลองสลับเป็น5กับ7ก็ต้องเป็นลบ5กับลบ7แล้วก็ลองเช็คว่าไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้บวกกันได้ตรงกลางไหม ทันพี่เนาะ ทีนี้มาดูไกลคูณกัน 2x กับลบ 7x ได้ลบ 14x ไปบวกใกล้คูณกัน ที่เป็นลบ 5x มันจะได้ลบ 19x ถูกนี่ แสดงว่าไอ้คู่นี้ได้เพราะว่าไกลไกลใกล้ใกล้แล้วบวกกันได้ตรงกลางพอดี ไอ้นี้จบขั้นตอน2นะขั้นตอนแรกเมื่อกี้พี่ให้น้องจดว่าทำให้ด้านขวาเป็น0ย้ายข้างให้ด้านขวาเป็น0และขั้นตอนที่2คือแยกตัวประกอบเป็นวงเล็บวงเล็บคูณกันด้านซ้ายขั้นตอนที่3คือจับแต่ละก้อนเท่ากับ0น้องดูคำว่าก้อนนะ เนี่ยคือจับแต่ละก้อน เนี่ยคือการจับแต่ละก้อน เท่ากับ0แสดงว่าก้อนแรก 2x ลบ5เท่ากับ0น้องก็ย้ายลบ5ไปเป็นบวกน้องจะได้ 2x เท่ากับ5แสดงว่า x ที่ได้จะเป็น5ส่วน2แล้วน้องยังเหลือก้อนหลังน้องอาจจะย้ายในใจก็ได้ ก้อนหลังก็จะเป็น x ลบ7ทันพี่ไหม มันก็จะเป็น x ลบ7เท่ากับ0 x ที่ได้ก็คือเลข7แล้วน้องก็เอา5ส่วน2กับเลข7ที่ได้เนี่ยไปลงบนเส้นจำนวน มี5ส่วน2กับ7 5ส่วน2น้อยกว่าเพราะว่าบนเส้นจำนวนมันจะไล่จากน้อยไปมากน้องก็ลง5ส่วน2ก่อน แล้วก็ลงเลข7ทันเนาะ แล้วน้องก็ไปดูเครื่องหมายที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองในบรรทัดแยกตัวประกอบมันเป็นน้อยกว่าไม่มีเท่ากับถ้ามันเป็นน้อยกว่าไม่มีเท่ากับเนี่ยแสดงว่าไอ้ค่า x ที่เราลง2เลขเนี่ย เราจะไม่เอาคือเราจะไม่เอามันจะโป่งๆมันจะโป่งๆเราจะไม่เอาแต่ถ้ามันมีเท่ากับแสดงว่าเราจะระบายทึบแต่ข้อนี้ระบายยังไงนะมันไม่มีเท่ากับอ่ะก็จำไว้เลยโป่งคือไม่เอา เสร็จแล้ว เวลาน้องใส่เครื่องหมายบนเส้นจำนวนเนี่ยน้องจะเริ่มจากด้านขวาก่อน เราจะเริ่มจากด้านขวาก่อน ให้น้องสังเกตว่า หน้า x บรรทัดแยกตัวประกอบของน้องอ่ะมันมีเครื่องหมายลบไหม ไม่มีถ้าไม่มีก็ ใส่บวกขึ้นก่อนแต่ถ้ามีลบตัวหนึ่งก็ใส่ลบขึ้นก่อนแล้วก็สลับแต่อันนี้เราดูแล้วว่ามันไม่มีน้องก็ใส่บวก ลบแล้วก็บวกลักษณะนี้ ทันพี่เนาะ ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย เครื่องหมายไอ้บรรทัดแยกตัวประกอบอ่ะมันเป็นน้อยกว่าคือเขาต้องการคำตอบที่มันน้อยกว่า0ถ้าต้องการคำตอบที่มันน้อยกว่า0นะคือค่า x ที่ใช้ได้มันจะต้องติดลบ ก็คือช่วงนี้ที่เป็นช่วงลบแสดงว่าเราจะเอาคำตอบทุกค่าเลยที่อยู่ในช่วงนี้เช่น ก่อนเลข7เนาะ 6.9 ก็เอา 6.8 ก็เอา 6.7 คือถ้าเอามันจะระบายทึบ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 แล้วมันก็จะเอาเป็นจุดทึบทึบทึบไปเรื่อยๆจนจุดต่อกันตี้จุดกลายเป็นเส้นตรงจุดต่อกัน infinity จุดกลายเป็นเส้นตรงลักษณะนี้ ทันพี่เนาะ ทีนี้คำตอบในช่วงนี้เนี่ยถ้าตอบเป็นอสมการนะเราก็จะตอบว่าค่า x ของเรา มากกว่า5ส่วน2แต่น้อยกว่า7เราจะตอบลักษณะนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นตอบช้อยที่1ครับเรียบร้อย แต่แถมให้นิดนึงถ้าตอบเป็นช่วงเนี่ยเขาจะอ่านว่า5ส่วน2ถึง7สัญลักษณ์คำว่าถึงเขาจะใช้ลูกน้ำเนี่ย5ส่วน2ถึง7แล้ว5ส่วน2กับ7มันโป่งๆอ่ะโป่งๆคือไม่เอาถ้าไม่เอาก็จะใช้สัญลักษณ์วงเล็บเล็ก ลักษณะนี้ถ้าเอาก็ค่อยวงเล็บใหญ่เป็นเหลี่ยมๆทานเนาะโอเค